สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟังโกะโคตรป๊อปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับป๊อปที่ผมจะมารีวิวนั้น เป็นนักบาสเกตบอลในดวงใจของผมนั่นเอง และป๊อปตัวนี้ก็คือ LeBron JAMES นะครับผมป๊อปหมายเลข 127 นะครับ นี่ด้านหลังก็จะมี รายชื่อนักบาสคนอื่นๆนะครับ ทีม Los Angeles Lakers แล้วก็เขียนว่า collect them all นะครับผม ด้านบนของกล่องนะครับ ก็จะเขียนว่า Pop Basketball มีโลโก้ฟังโกะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็น คำว่า NBA แล้วก็โลโก้ 75 Anniversary Team นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูป๊อปเลบรอนเจมส์กันเลยครับ นี่นะครับเลบรอนนะครับจะใส่ชุดสีม่วงนะครับ ซึ่งชุดนี้เนี่ยพิเศษมากๆ เพราะว่าเมื่อกี้ตรงกล่องเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่าเป็นการครบรอบ 75 ปีของ NBA นะครับ ซึ่งเลบรอนเนี่ยเขาก็ได้ติดทีมยอดเยี่ยม 75 คนด้วย และนอกจากนั้นนะครับทางเลเกอร์ก็ได้ออกชุดพิเศษนะครับ เป็น City Edition 75 ปีครบรอบ NBA ด้วยนะครับ ก็จะเป็นชุด สีม่วงนะครับผม ตัวชื่อทีมกับเบอร์เนี่ย สีขาวฟ้านะครับ แล้วก็ตรงกางเกงก็จะมี โลโก้ NBA ตรงนี้ รองเท้าสีม่วงนะครับ เชือกสีฟ้า ถุงเท้าสีขาวนะครับผม ด้านหลังก็จะเขียนว่าเจมส์กับเบอร์ 6 ของเขานะครับ Los Angeles Lakers ผมเนี่ยต้องถือว่าเป็นแฟนของ LeBron James นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเริ่มดูบาสเกตบอลเนี่ย ครั้งแรกเลยเนี่ย ตอนที่ LeBron James เนี่ยเขานะครับแข่งโอลิมปิกนะครับ ปี 2008 ที่จีนนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมชอบเขามากๆ แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยก็ตัดสินใจเลยว่าต้องเป็นแฟนของ LeBron James เท่านั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูdetail ของป๊อปเพิ่มเติมอีกนิดนะฮะ เลบรอนเนี่ยจะตัดผมสั้นนะครับ ตาสีดำคิ้วสีดำหนวดเคราสีดำนะครับผม นี่จะมีรอยเลอะนิดนึงตรงนี้ แล้วก็ถือลูกบาสอยู่ตรงแขนขวานะครับ detail ลูกบาสสวยมากๆ อีกนิดที่อยากจะพูดคือ รองเท้าคู่นี้ที่ฟังโกะทำออกมา มันเหมือน Curry One มาก ๆ นะฮะ Curry One Father to Son ซึ่งก็สวยมาก ๆ เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูdetail ฟังโกะเลบรอนเจมแบบ 360 องศากันเลยครับ เท่มากนะฮะ แล้วก็เลบรอนเนี่ยเขาเนี่ยเก่งจริง ๆ นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยวันที่ 2 เมษายนนะครับ 2 เมษายน 2023 เลบรอนเจมเนี่ยเขาได้ทำลายscoring leader ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยเขาทำไปที่ 8,494 แต้มนะครับผมคือเก่งจริงๆ และผมคิดว่าสถิตินี้เนี่ย ไม่มีใครทำลายได้อีกแน่นอนอะหลังจากนี้ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะฮะชอบหรือว่าเป็น haters ของ LeBron นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ